อ่ะก็สวัสดีพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมนะครับจิสายเถื่อนวันนี้ผมจะมาแกะกล่องสุ่มนะครับ ผมเดาเลยนะว่าผมเดาเลยว่าน่าจะเป็นชุดกรรมการหลวงพ่อสุนทร วัดบ้านมะเกลือนะครับเสมาไตรมาส64นะครับเป็นเสมาไตรมาสรุ่นแรกนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ผมสั่งมาจากเพจพี่เกิดนครสวรรค์นะฮะ นะครับชุดละ 1,500 นะครับ นะฮะ โหผมแย่งกันปิดนะฮะ นี่ครับ นี่ครับมาดูกันครับ นี่ ชายแดนนี่ครับ ชุดกองบุญไตรมาสเหรียญเสมา เหรียญเสมารุ่นไตรมาส64หลวงพ่อสุนทรพระนิโรธลักขิตวัดท่าพระเจริญพจน์บ้านมะเกลือจังหวัดนครสวรรค์นะครับหนักมากนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวไปทำคลิปแยกนะครับอันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวขอแกะ ผมก็จำไม่ได้ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นไอ้อะไรวะ ลูกอมจันเพน ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้ผมรีวิวทีหลังนะ มาแกะนี้กันดีกว่าครับ นะครับเป็นลูกอมจันเพน64หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน19พฤศจิกายน2564นะครับปลุกเสกเมื่อ รู้สึกจะปลุกเสก พร้อมกับผ้ายันเกิดทรัพย์ของพี่เกิดนะครับรุ่นนี้ลูกอมจันเพนนะครับ1 ปีมีครั้งเดียวนะแล้วสร้างน้อยมากนะครับลุ้นตะกรุดทองคำตะกรุดทองแดงตะกรุดเงิน แล้วก็ลุ้นหน้าทองอีกโอ้โหคุ้มจัดนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันครับ นะครับปลุกเสกวันเพ็ญนะครับปลุกเสกวันลอยกระทงนะฮะ มาลุ้นกันครับ โอ้ยอะไรวะครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เป็น นี่ครับลูกอมจันเพน นี่จีวรหลวงพ่อพัดโอ้ยเอ้ยเลขอะไรอ่ะ745โอ้โห ท่วมนะครับท่วมนะฮะท่วมเลยนะครับ นี่ครับ ลูกอมจันเพนปลุกเสก คืนเดือนเพ็ญ12นะครับ นะครับปลุกเสกพร้อมกันเลยนะครับนี่นะครับขลังมากนะรุ่นนี้นะครับ1 ปีมีครั้งเดียว นะครับ นะฮะนี่อันนี้ก็เป็นยันหลวงพ่อพัดนะครับนี่จีวร นะครับสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยมากนะครับถือว่าจัดสร้างก็ไม่เยอะนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยนะครับจะตอก นะครับตอกใกล้ๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดพอพานดาวกระจายแล้วก็จะรันหมายเลขตรงนี้นะครับนี่ลายหมายเลขตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับเป็นพิมพ์ครึ่งองค์แล้วก็จะมีโบแล้วก็ตรงกลางเขียนว่าพัดนะครับ นะฮะสุดจัดครับข้างหลังก็จะเป็นยันนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะมีขอบ นะครับเป็นขอบนะฮะมองได้ชัดมากนะครับนะฮะ นี่นะครับ นะฮะ นะครับรุ่นนะครับนะฮะรุ่นลูกอมจันทร์เพ็ญนะครับ ปี64นะครับนะฮะเพิ่งออกนะครับเพิ่งออกเมื่อไม่กี่สัปดาห์มานี้เองนะฮะ นะฮะปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัดนะครับ รู้สึกจะปลุกเสกเดี่ยวนะครับแล้ว ก็พระลูกวัดสวดนะฮะ นะฮะนี่ครับแกะจากซีลเดิมนะซีลเดิมนี่เป็นซีลใสนะฮะ เป็นซีลใสนะฮะ นะฮะรุ่นนี้เก็บได้เก็บนะครับสร้างน้อยมากเป็นพระผงที่สร้างน้อยนะครับของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นชุดกรรมการนะครับหนักมาก ตอนแรกผมนึกว่าจะเบามองดูทีโอ้โหโคตรหนักนะครับเดี๋ยวแกะลุ้นแล้วกันนะครับคลิปหน้าแล้วกันนะครับ นะฮะ นี่คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับนะลูกอมจันทร์เพ็ญปี64นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ